เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้นักเรียนไม่สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ จึงเกิดการเรียนรู้ที่ถดถอย หรือ Learning Loss เมื่อนักเรียนกลับมาเรียนตามปกติในห้องเรียนอีกครั้ง พบว่าเนื้อหาที่ควรเรียนตามระดับยากเกินไป ทักษะการเรียนภาษาอังกฤษทั้ง 4 ทักษะจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาด้วยสื่อที่น่าสนใจและเหมาะสมกับนักเรียน การประยุกต์ใช้สื่อการสอน English Galaxy ซึ่งประกอบไปด้วยโปรแกรมการสอน แผนการสอน หนังสือเรียน ที่มีระดับภาษาเหมาะสมกับนักเรียน ผ่านการใช้กระดานอัจฉริยะและโปรแกรมต่างๆ ในการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจอย่างมากในการเรียนภาษาอังกฤษ ทั้งยังสามารถพัฒนาทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียนได้อย่างเพลิดเพลิน ข้อค้นพบหลังการใช้ชุดสื่อ AI นักเรียนส่วนใหญ่สามารถใช้จออัจฉริยะและโปรแกรมในแท็บเล็ตได้อย่างคล่องแคล่ว ใช้เวลาในการล็อกอินล็อกเอาท์โปรแกรมในเวลาสั้นๆ นักเรียนมีทักษะการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะการฟัง จากการเรียนผ่านโปรแกรม English Galaxy นักเรียนชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ และมีวินัยในการใช้แท็บเล็ต เนื่องจากกำหนดให้มี Tablet Time ทุกๆวันศุกร์จำนวน 2 คาบต่อสัปดาห์
ผมถากุลพัฒมาลีรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองสลึงครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะครับ ที่จัดสื่อ AI นะครับมาให้เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านสองสลึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมชื่นชอบมากนะครับ ที่คุณครูก็ช่วยลดภาระในการจัดทำเอกสารทางด้านการสอนด้วย ในส่วนของสื่อที่ผมได้ไปนิเทศนะครับได้ดูเด็กๆเขาก็รู้สึกมีความสุขมีความสนุกกันนะครับ ทุกคนก็สามารถใช้สื่อได้ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือผมมองว่าทางมหาลัยเนี่ยให้มาดีแล้ว แต่อยากจะให้เพิ่มอุปกรณ์การจัดการเรียนการสอนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้เด็กนักเรียนเนี่ยเขาแบ่งกันดูอยู่นะครับ แบ่งกันใช้งานผลงานอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับ ทางมหาลัยที่ช่วยสนับสนุนทางโรงเรียนมาโดยตลอด แล้วก็มีการติดตามผลมาโดยตลอดขอบคุณมากเลยนะครับ
ดิฉันนางสาวชุติมาสินธุวานิชนะคะเป็นครูโรงเรียนบ้านสองสลึงนะคะ มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะ เห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่ส่งตรงสู่นักเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านสองสลึงนะคะ ทั้งยังช่วยพัฒนาการสอนภาษาอังกฤษของครูให้ดีขึ้น เพราะคุณครูมีอุปกรณ์นะคะ แล้วก็มีสื่อ AI ที่ทำให้เด็กสามารถพัฒนาทักษะต่างๆทั้งสี่ทักษะได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ยังขาดแคลนในเรื่องของจำนวนอุปกรณ์นะคะที่ยังไม่เพียงพอต่อนักเรียนนะคะ ยังจะต้องมีการแบ่งกันใช้หรือสลับกันใช้อยู่ค่ะ ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เด็กชายกรณีมิลายูโรครับใช้แท็บเล็ตครับแล้วก็กระดานอัจฉริยะใช้เล่นเกมอะไร
เด็กชายภูมิพัฒน์ปิยนันท์ครับป.5 ครับ ให้ใช้แท็บเล็ตกับกระดานอัจฉริยะครับ ใช้ตอบคำถามและเล่นเกมครับ พัฒนาครับ ด้านความคิดครับ แล้วก็ด้านใช้เทคโนโลยีครับ
ชื่อเด็กหญิงกรดามิลาภชื่อเล่นชื่อเอเชีย มีแท็บเล็ตกับกระดานอัจฉริยะค่ะ ได้เล่นเกมแล้วก็ได้ดูไอ้นี่ตัวละครใน เอมม่าแล้วก็แจ็คแล้วก็แฮร์รี่แล้วก็ลิลลี่ มันสนุกดี
หลังจากการประยุกต์ใช้สื่อ AI ในการจัดการเรียนการสอน สิ่งที่อยากพัฒนาต่อให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป คือ เพิ่มกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษอื่นๆ เช่น กิจกรรมกลุ่ม เกม ที่เข้ากับเนื้อหาในบทเรียนนั้นๆ และใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับนักเรียนให้มากขึ้น หาวิธีโน้มน้าวให้นักเรียนพยายามที่จะใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียนอย่างเป็นธรรมชาติ